สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดียนมากับเมนูแกงนพเก้า อาหารไทยโบราณภาคกลางที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน เดียนเลยนำความอร่อยมาฝากกัน จุดสำคัญของเมนูนี้นอกจากผัก 9 ชนิดและเครื่องแกงแล้ว ที่ขาดไม่ได้คือกะทิจ้า เพราะจะทำให้เมนูแกงนพเก้าหอมกลมกล่อม ซึ่งเดียนขอแนะนำอัมพวากะทิแท้ 100% เพราะมีความขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นสด หาซื้อง่ายแถมมีทั้งแบบขวดและแบบกล่อง สามารถทำเมนูกะทิได้หลากหลายเลยนะ เอาล่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกนี้เลยจ้า อัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันใส่ลงไปได้เลยค่ะ เขาก็จะให้ความหอมกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ เพราะกะทิอัมพวาไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สีสังเคราะห์ไม่มีกลิ่นหืนเลยนะ เหมือนใช้กะทิสดๆเลยจ้ะ จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ด เปิดไฟอ่อนผัดให้กะทิแตกมันและเข้ากับพริกแกงได้เลย เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดียนก็จะเทอัมพวากะทิแท้ 100% ลงไปอีกครั้ง สามารถใช้แทนทั้งหางกะทิและหัวกะทิได้เลย สะดวกมาก คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะจ๊ะ เมื่อได้น้ำแกงที่มีสีเหลืองนวลดีแล้วใส่หมูสามชั้น ผักทั้ง 9 ชนิด เริ่มจากมะเขือยาว แตงกวา ผักบุ้งไทย ถั่วฝักยาว สตอ หน่อไม้ ข้าวโพด คนส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ต้มไปเรื่อยๆจนผักต่างๆของเราสุกดี เมื่อสุกดีแล้วใส่กุ้ง ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก พริกหยวก ชะอม คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อผักต่างๆสุกดีและกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านก็พร้อมทานแล้วจ้าเมนูแกงนพเก้า สีสันน่าทานรสชาติถูกปากกันเลยล่ะ ทำง่ายๆแค่มีอัมพวากะทิแท้ 100% ตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวา แตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้ มีวางขายตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หาซื้อง่ายไปซื้อมาติดบ้านไว้แล้วก็แชร์สูตรเดียนไปลองทำกันได้เลยนะ